พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยไม่มีกั๊กทางช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ
จะเจอเป็นประจำนะฮะกับเราสองคนผมอาร์มนวพลและพี่ปุ้ยมัทุมน
ค่ะ เราก็จะมาเจอเจอกันแบบนี้นะคะ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์
ใช่แล้วนะฮะ
เราจะไม่บอกแล้วว่าวันไหน
ใช่เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ว่าง
<laughs> ค่ะ
อย่างเทปนี้นะฮะเราอัดวันอังคาร
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้อาร์มก็ไม่ว่างวันพุธ
เออ
ก็ต้องเดินทางไปถ่ายรายการนะฮะที่สตูของช่อง
ค่ะ
เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
เออ
นะครับไปโปรโมทรายการนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
คืนวันอังคาร
ก็ที่จะมีเป็นประจำทุกๆวันเสาร์นะคะ
<laughs> เออใช่ทุ่มครึ่งนะครับอืม
ก็ชมกันได้
นะฮะ
สำหรับวันนี้ค่ะ พี่ปุ้ยก็มีสาระดีๆมาฝากพร้อมด้วยศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะ
ยังไง ครับ
วันนี้อ่าฝากไว้ก่อน
เออยังไง
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe
<laughs> นึกว่าลืม
กดกระดิ่งด้วยเออนะ
เออนะอ่ะช่วยกันนิดนึงนะฮะนะแล้วก็สาระเนี่ยพี่ปุ้ยเอามาอยู่ละแต่เรื่องของความบันเทิงนะครับเกี่ยวกับข่าวของศิลปินวันนี้น้องลีโออธิปไมค์หมดหนี้นะฮะสองร้อยสมัยของเราแชมป์นะก็คือเดินทางไปดูคอนเสิร์ตของพี่ไรอันนะไปดูไอดอลตัวเอง
ค่ะ ใช่ ใครคะ ค่ะ แชมป์ อืม
นะฮะที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะโอ้โหแบบน้องก็ไปแบบเชียร์แบบอยู่อยู่แบบในในคอนเสิร์ตอะเออไปดูหรือหรือว่าจะไปดูไว้ก่อน
ค่ะ เออ ไปดูไว้ก่อน
หรือยังไง
เอ๊ะ หรือเปล่า
แบบจะแบบมีคอนเสิร์ตเดี่ยวบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆน้องน้องลีโอเคยมีคอนเสิร์ตมาแล้วด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องติดตามกันต่อไปว่าเออ plan ต่อไป
เขาจะมีหรือเปล่าเนาะ
มีอีกหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ว่ากันไปอันนี้เราแค่พูดเฉยๆก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เอาไปตีความกันว่ามี
อันนี้คือเราเมาท์มอย
เมามอยเฉยๆ
นะ เมาท์มอยเฉยๆ
เออ
ไม่ใช่มั่ว
<laughs>
<laughs> คือเราแสดงออกถึงความคิดของเราสองคนอ่า
ความคิดของเราเฉยๆ เออเราต้อง
นะ
เราต้องมีการอธิบายให้เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกัน
นะ
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ในช่วงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคสาระ ช่วงโอเคสาระ
สาระช่วงนี้
อืม
อาม
ยังไงฮะ
ไหนดูดิ
อะไร
มีกลิ่นไหม
โอ้โห เปรี้ยวมาก <laughs> หยอกหยอกซักอยู่นะ <laughs> เออซักอยู่
ซักอยู่ ซักอยู่ อ่า คือเขาบอกว่าคนแก่เนี่ย
ครับ
จะมีกลิ่น กลิ่นเฉพาะตัว
<laughs> แล้วมาดมอ่ำ
แต่ว่ารุ่นอาร์มนี่ก็จะใช้พวกโรลออหอมๆหรือว่าจะใช้น้ำหอมก็ว่าไป
อ่าน้ำหงน้ำหอมก็ว่ากันไป
นะแต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นมากกว่าพี่ปุ้ย
ครับ อืม <laughs> อายุเยอะกว่า
เยอะกว่าเขาจะมีกลิ่นคือหลังหกสิบไปเนี่ย
เอ่อสูงวัยเออ ครับ
นะเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
แล้วถ้าใช้ถ้าสมมุติใช้น้ำหอมใช้โคโลนจะหายไหม
นะคะ มัน
หรือบรรเทาได้
มันก็หายนะ เพราะว่าคือบางคนเนี่ยที่บอกว่ากลิ่นแก่เนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้น้ำหอม
เออ
คืออาบน้ำฟอกสบู่อะไรกันเฉยๆ
อื มก็มันจะมีกลิ่นมาให้จะเออ
ก็จะมีเหมือนเหมือนกลิ่นแก่กลิ่นตัวนะคะมันก็จะออกมาเมื่อตอนที่อายุเยอะๆแล้ว
อืม อ๋อ
แต่สำหรับพี่ปุ้ยนี่อาจจะไม่มีเพราะว่าเป็นคนที่ชอบน้ำหอม
อืมก็อยู่กับน้ำหอมตลอด
เป็นชอบอ่า เวลาจะออกไปข้างนอกมันก็จะมีฉีดบ้างอะไรบ้าง
ฉีดบ้างอะไรบ้างอืม ครับ
แล้วเพราะว่าเวลาเราใช้น้ำหอมเนี่ยมันจะออกมาเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
อืม
เมื่อผสมกับเหงื่อนะคะ ผสมกับความร้อนจากร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นกลิ่นเฉพาะตัวอีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
พี่ปุ้ยชอบน้ำหอมกลิ่นจัสมิน
อืมเนี่ย
กลิ่นดอกมะลินั่นเอง
อ่านะก็ดีมากนะ
ค่ะ แต่ว่านอกจากที่จะใช้พวกนี้แล้วเนี่ย อาหารบางชนิดนะ
อืม
มันก็จะทำให้เรามีกลิ่นตัว
อืม
อ่ะ อามสังเกตมาแบบเวลา
สตอ
ขึ้นรถ ขึ้นรถแน่นๆ ไม่ ขึ้นรถแน่นๆแล้วจะไปเจอคนที่แบบมีกลิ่นน่ะ
<laughs> อืม
มีกลิ่นอย่าง เอ่อ เราจะบอกพวกแขกอ่ะ
อืม
พวกแขกเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขา
เออเออแขกอ่ะใช่ใช่
เพราะว่าเขาเนี่ยทานพวกเครื่องเทศเยอะ
ใช่ไหมเออ อ๋อ
อ่า มันก็จะออกมารวมกับกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรในร่างกายของเรา
อ่าอ่าครับ
บางคนก็บอกกินกระเทียมเยอะ
อ่า
อ่า ก็ทำให้มีกลิ่นแปลกๆออกมาจากตัวเราได้นะคะ
อืม
เวลาที่มีเหงื่อออกมากๆนะคะ
ครับ
อาหารบางอย่างก็มีผลต่อกลิ่นตัวมากกว่าอาหารอื่นๆด้วยนะคะ ข้อมูลนี้ก็มาจากคุณเอรินปาลินสกี้เวสนักโภชนาการจากรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ เขาบอกว่าจากเขาวิจัยมาเนี่ยกลิ่นกายเนี่ยขึ้นอยู่กับแบคทีเรียบนผิวหนังของแต่ละคน และวิธีที่แบคทีเรียเหล่านั้นย่อยเหงื่อออกมาเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดกลิ่นตัวตามคำอธิบายของผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ทำไว้ อาหารก็มีกลิ่น
อืม
ส่งผลต่อกลิ่นกายของคนเรานะคะอย่างเช่นพวกปลา
ครับ
ปลานะ
อืม
มันคาวไง อามเคยกินมาพวกปลาปลาดิบอะ
อืมไม่อ่ะไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่
อืมไม่ชอบเนอะพี่ปุ้ยก็ไม่ชอบ
อืม ชอบของสุก
<laughs> ให้มันสุกไว้ดีกว่าเนอะนะคะเขาบอกว่ากลิ่นคาวของปลาเนี่ยเอ่อมันจะเปลี่ยนแปลงกลิ่นกายให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเออวันนี้เรากินปลามาเยอะ
เออปลอดภัยกว่า อื
<laughs> กลิ่นอาหารทะเลมาเยอะกลิ่นมันก็จะออกทะเลทะเลไหมเหมือนข้างหลังเราเนี่ย <laughs> นะนะคะแต่ว่าเอ่อร่างกายจะเปลี่ยนสารเคมีจากอาหารทะเลที่ชื่อว่าโคลีน
ม ครับ อืม เออประมาณนั้น อืม
กลายเป็นสารที่มีกลิ่นคาวปลาเรียกว่าไตรเมทิลเอมีนนะคะก็เป็นข้อมูลที่เขานักวิจัยเขาวิจัยออกมา
อืม
ผักก็ทำให้มีกลิ่นตัวได้นะคะอย่างเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปลีดอกกะหล่ำนะคะ
อืม
หรือว่ากะหล่ำปลีบราเซลก็คืออันนี้เป็นข้อมูลจากเมืองนอกนะเขาก็จะมี
อืมอืม
ผักแปลกๆซึ่งบ้านเราไม่มีนะคะสำหรับผักพวกนี้จะทำให้เกิดกลิ่นกายได้เมื่อร่างกายปล่อยกรดกำมะถันกลิ่นนี้จะรุนแรงขึ้นเมื่อผสมกับเหงื่อนะคะกลิ่นลมหายใจแล้วก็แก๊สในร่างกายถ้าบ้านเรานะก็น่าจะเป็นสตออย่างที่น้องอามว่า
อืม อืมสตอกระถิน
นะคะ อ่าสตอกระถินชะอม
ชะอม อืม
อ่าพวกนี้เลยก็จะทำให้กลิ่นกายของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเครื่องเทศนะก็จะทำให้กลิ่นกายเนี่ยแรงขึ้นเนื่องจากมีสารประกอบที่มีธาตุกำมะถันและก็สารเมตาบอลิซึมบางชนิดนะคะ
อืม อืม
สำหรับเครื่องเทศอย่างผงผงกะหรี่แล้วก็ยี่หร่าเนี่ยจะมีสารประกอบระเหยง่ายที่มันจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดแล้วก็ถูกขับออกมาทางต่อมเหงื่อทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัวที่ชัดเจนด้วยนะคะ
อืม
ต่อไปเนื้อแดงเนื้อแดงก็จะปล่อยโปรตีนที่ไร้กลิ่นออกมาทางเหงื่อและเมื่อโปรตีนเหล่านี้ไปผสมกับแบคทีเรียบนผิวหนังกลิ่นก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น นะคะ
อืม
ก็มีการปรับเปลี่ยน อาหารบางอย่างก็จะช่วยลดหรือว่าป้องกันกลิ่นกายได้นะคะ
ครับ
ก็ อย่างที่บอกไปก็คืออาหารที่มีธาตุกำมะถันสูงต้องลดการกินเนื้อแดงนะคะหรือว่าอาหารเผ็ดจัดแล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำแล้วก็ผลไม้และผักในมื้ออาหารวิธีที่สุดก็คือเอ่อวิธีที่ดีที่สุดในการปรับปรุงกลิ่นกายก็คืออาบน้ำอย่างสม่ำเสมอ
อืม
เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อยๆก่อนนอน นะคะครั้งหนึ่งหรือแล้วก็ก่อนออกจากบ้าน
ครับ อืม
<laughs> ประมาณนั้น การดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็ดูแลสุขภาพเมตาบอลิซึมด้วยการนอนหลับให้มีคุณภาพลดความเครียดและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะก็จะช่วยปรับปรุงกลิ่นกายโดยรวมให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะแต่สำหรับพี่ปุ้ยนะอย่างพวกสบู่ที่ที่เขาบอกว่าสามารถ
อืม
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืมอืม
นะอย่างหลายๆยี่ห้อเลยเอา โฆษณาก็ได้นะ
อืมอืม
<laughs> พวกอะไรอะเดตตอน
อืม
เอ่อนะคะหรือว่าอะไรที่มันฆ่าเชื้อพวกเนี้ย
อืม
พี่ปุ้ยใช้ไม่ได้เลย
อืม
<laughs> อามใช้ไหม
อืม
เฮ้
ใช้ยี่ห้ออื่น ใช้สบู่
<laughs> ใช้สบู่ที่แบบมียี่ห้อมีกลิ่นหอมๆ
อืม ใช่ใช่
นะประมาณนั้นนะคะ
ใช่กินส้มกินส้มอืม
อ่ากลิ่นส้มกลิ่นมะนาวนะคะหรือว่ากลิ่น
อ่า ครับ
อ่า ที่มันผ่อนคลายสามารถทำให้เราเนี่ยรู้สึกอาบน้ำแล้วมีความสุข
อืม อ่า
<laughs> พี่ปุ้ยก็ใช้แต่ว่าพวกนั้นจะไม่ใช้เพราะว่าคือพอมันล้างแบคทีเรียออกไปจากร่างกายของเรามาก
อ่า ครับ
มันก็จะไม่มีแบคทีเรียที่มาแบบ มาทำให้มันสมดุลกันน่ะ
อืม
อ่าอย่างนี้เลย
นะ สุดยอด
นะคะอ่าฝากไว้ด้วยค่ะ
นะถือว่า ถือว่าเต็มอิ่มมากเลยนะสาระปาไปแปดนาทีนะฮะ <laughs> ขอบคุณ
<laughs> นี่นี่พยายามสรุปแล้วนะ
อ่ะผ่านไปครับคุณผู้ชมกับช่วงของโอเคสาระ
ค่ะ โอเคสาระ
ช่วงโอเคสาระ มาในช่วงนี้ครับหลายคนรอคอยแล้วล่ะนะฮะสำหรับเรื่องราวของน้องลีโออธิปที่ไปให้กำลังใจพี่ชายไอดอลนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แชมป์สองร้อยสมัยเหมือนกันไรอันก็สองร้อยสมัยนี่เป็นแชมป์คนแรกเลยนะไรอันเนี่ยสองร้อยสมัยแล้วก็ลีโอก็ตามมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สองร้อยสมัยนะฮะก็คือมีพี่ไรอันเป็นต้นแบบไปชมคอนเสิร์ตครับนะฮะที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมโอ้โหแบบว่าเจ้าตัวนี้มีความสุขกับการได้ไปชมคอนเสิร์ตพี่ชายอ่ะ
ค่ะ
เออนะฮะก็มีการถ่ายภาพมาด้วย
คือ คือไปงานนี้นี่แม่แม่ เอฟ ซี ได้กำไร
ใช่
เพราะว่าเจอสองน้องเลย
<laughs> เจอทั้งไรอันเจอทั้งลีโอนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่านะครับก็มีการถ่ายภาพร่วมกันครับก็จะเห็นว่าน้องลีโอนะครับมีการถ่ายภาพกับพี่ไรอันนะฮะแล้วก็มีป๊อปปี้ปัชวาปัชญาลักษณ์นะครับมีน้องแก้มพิศรานะฮะแล้วก็ศิลปินของยุ้งข้าวเรคคอร์ดอีก สองสาม ท่านด้วยกันในครั้งนี้นะครับแล้วก็แบบมี
ค่ะ
<coughs> ได้พบปะกับบรรดาแฟนโครงแฟนคลับแม่ๆทั้งหลายนะฮะ
เอฟ ซ
เอี อนะทีเนี้ยน้องเขาเอามาโพสต์ในแฟนเพจน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะครับโดยระบุแคปชั่นว่าไปชมคอนเสิร์ตพี่ไรอัน
อ่า
แค่นี้เอง
แค่นี้
โอ้ทีเนี้ยแม่ๆก็มาโพสต์สิเอ้ยมาคอมเมนต์สิเนี่ยรออะไรล่ะอ่ะอย่างเช่น
จ้ะ เขา คุณรุ่ง
อ่ะ
รู้ว่าน้องลีโอรักพี่อั้นมาก แล้วน้องถือพี่ไรอันเป็นไอดอลของน้องเลย
ครับ
คอนเสิร์ตพี่ชายทั้งที น้องโอจะไม่มาดูพี่ชายได้อย่างไรรักน้องลีโอและพี่ไรอันนะคะคุณรุ่ง
อืม ใช่นะครับแล้วก็ คุณประภาสีนะครับบอกว่าน้องไปดูพี่ค่ายเดียวกันรักทั้งสองคนตั้งแต่แรกอะไรเนี่ย
ค่ะ อลัง
แล้วครับ <laughs> ตั้งแต่แรกแล้วครับเชียร์ทั้งคู่
อ้อแล้ว จ้า
<laughs> ก็แม่น่าจะรีบพิมพ์ไปนิดหนึ่งนะอ่าต่อไปครับ
คุณมายุรี
อืม
ลูกลีโอน่ารักมากๆ ดาวล้อมเดือนเลยค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็มีคุณอุทัยนะครับบอกว่าไปให้กำลังใจพี่ชายที่น่ารักฝากดอกไม้ให้พี่อั้นด้วยจ้าดอกไม้เขาให้มา
อ่าแล้ว <laughs> เขาส่งมา
ส่งมาให้
<laughs> ส่งมาออนไลน์ ค่ะดีนะไม่เปลืองตังค์
<laughs> ครับ อ่านะฮะ
<laughs> คุณอนุภาบอกว่ารักทั้งพี่ทั้งน้องและเก่งมากน้องไปดูพี่ อีกไม่นานพี่ไปดูน้องอีกน่ารักละพี่อั้นน้องโอ
อ่า
น้องโอน้องโอ
อ่าอ่านะเห็นไหมเห็นไหมล่ะอีกไม่นานพี่ไปดูน้องอีกเนี่ยเห็นไหมเออมันก็
เขา เขามี มีความคาดหวังของเอฟ
เออ
ซี ไง
<laughs> ใช่ใช่
ที่ ที่เราพูดเนี่ยคือความคาดหวังของ เอฟซี
เออ
เราไม่มั่วนะ
เออนะแต่เชิญเราด้วยนะเราจะไปด้วย <laughs> เราอยากไปดูคุณพิมประภานะครับบอกว่าน่ารักมากค่ะลีโอไปให้กำลังใจพี่อั้นด้วยนะฮะอ่านะครับ
จ้ะ อืม คุณน้อย
ไหนอ่ะคุณน้อยอ่ะ
คุณน้อย ไหนล่ะ หายไปเลย
ไม่มี
<laughs> มีสิ
อืมข้างล่างหรือเปล่าอืมอ่ะอ่ะไป
ข้างล่าง อ่ะ คุณนิตยาก็ได้
ครับผม
น้องลีโอน่ารัก พี่น้องเขารักกัน
อืมใช่ใช่เขารักกันจริงๆนะอยู่ค่ายเดียวกันด้วยนะฮะ
คุณนิตยาบอกมา ค่ะ ค่ะ คุณทุเรียน
บอกว่า
น่ารักมากน้องดูพี่ไว้
อืม อืม
ลูกรัก หนู น้องดูพี่ไว้ลูก
เออ
รักหนูตรงนี้แหละอ่าเนี่ยจะเว้น
อ่า นะฮะ อ่า
เว้นวรรคผิด
<laughs>
<laughs> ความหมายเปลี่ยน
ใช่ คุณเบญจวรรณนะครับ บอกว่าสักวันจะมีวันของลูกรับรักทั้งสองครับนะอ่า
อ่า
นะครับ
นะคุณป้านุจรี
ครับ
น่ารักมากน้องลีโอ ไปให้กำลังใจพี่ชาย
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อ คุณบุตร บุษกรนะครับ บอกว่าน่ารักค่ะ น้องไปให้กำลังใจพี่นะครับ
ค่ะ
คุณสุพินบอกว่าคงจะสนุกนะ ทุกๆคนนะฮะ เออ
แสดงว่าไม่ได้ไป
ไม่ได้ เออ เป็นไปได้
แม่จันเจ้าบอกว่าทำหน้าที่น้องชายได้สมบูรณ์แบบสุดๆ ไปให้กำลังใจพี่ชาย
อืม
น่ารักมากลูก สุดยอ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 ดครับ
โอ้โหโห สุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะ
คุณสิริพรนะครับ บอกว่ามีความสุขกับคอนเสิร์ตนะครับ ไปกับพี่ๆน่ารักมากเลยนะฮะ
เออ ก็พี่ๆก็หลายคนอยู่
อ่า คุณสุขอะไรนะ
สุขุ
อะไรเนี่ย
สุกุมาป่ะ
เออ นั่นแหละ สุอะไรก็ เออ สุกุมา นั่นแหละ สุกุมาออฟเหรอ
ค่ะ
น่ารักจัง น้องชาย ไปเชียร์พี่ชาย ส่วนพี่รอดูคอนเดี่ยวหนูนะครับอ่า
เออ
นะ เห็นไหม เนี่ย ทุกคนก็รอแล้วตอนนี้
คาดหวังละ คาดหวังละ
อ่า นะฮะ เริ่มแบบรอคอยลอยคอ รอคอย คอนเสิร์ต
ของลีโอ
เดี่ยวของลีโออาทิตย์นะฮะ
เออ นะ
ก็คงอีกไม่นานแหละ
เดี๋ยวให้ทีมงานหายเหนื่อยก่อน
เออ นะ เขา เขาอาจจะไปวางแผนอีกก็ได้นะ
เออ
ว่าเอ้ยจะมีคอนเสิร์ตใครต่อไป
เออ
อ่า อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทางทีมงานเขาละนะฮะส่วนเรา
นะคะ ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ด
เราสองคนก็คือรออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วเราก็จะรอไปดู
รอไปดู
นะครับ ขอให้บอกเราเราไปเลยนะฮะตอนนี้เรายังไม่มีใครบอก
ค่ะ นะ
เราก็เลยไปไหนไม่ได้
เราก็เลยไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป <laughs> ช่วยบอกเราด้วย
แต่เราก็ส่อง เราก็ส่องมาฝากเอฟซี
ส่งมาฝาก
นะคะ ก็น่ารักแบบนี้
ใช่
น้อง ไม่ว่าจะเป็นน้องลีโอหรือน้องไรอันก็น่ารักทุกคนเลย
ใช่แล้วนะครับ ศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดนี่ก็ถือว่าน่ารักทุกคนแหละนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ อ่ะวันนี้
แล้วก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อืม นะฮะ
พยายามไม่กิ้งกิ้ง
จะหลุดหลายรอบแล้ว สังเกตดูเกรงมากเลยอ่ะ โดนแซวไปนี่เกรงเลยอ่ะ
แม่ แหม ขอกิ้งกิ้งไม่ได้เหรอ
เอาหมดเวลาแล้วนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวอะไรกันต่อยังไงเราติดตามนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ